สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day จะมารายงานเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาได้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนที่จังหวัด แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ตาก ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง ลพบุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม เพชรบูรณ์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว กรุงเทพ สมุทรสาคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา นครนายก ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด สมุทรสงคราม ราชบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าเรดาร์ได้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนที่จังหวัดใดบ้างนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาบอกมาคุยกันได้นะคะว่าจังหวัดของเพื่อนๆเนี่ยมีฝนตกบ้างไหมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และพบกับนุ้ยพยากรณ์ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ